เปล่า
没有啊，我跟他说我是擎天剑派的弟子，
ข้าบอกท่านว่าข้าเป็นศิษย์สำนักฉินเทียน
我不能背叛师门，
ข้าจะทรยศต่อสำนักไม่ได้
所以我不愿学四方门的武功。
ฉะนั้นข้าจะไม่ในวรยุทธ์ของสี่พรรคใหญ่
โอ้
哎
ยเจ้านี่สมองขี้เลื่อยจริงๆอะ
呀，你怎么就这么死脑筋啊？哎，完了，
หมดกัน คราวนี้ พวกเราต้องแย่แน่
这下真的完了。吃药。
กินยาได้แล้ว
ไม่ต้อง
丹丹姑娘，我自己来吧。
ข้าเองดีกว่า
ไม่ได้นะเจ้าอยู่ที่ของข้าก็ต้องเชื่อฟังคำพูดข้าสิมากินยาซะก่อน
不成，在我这里养伤就得听我的话。来，乖乖的吃药。
ไว้ข้าหายดีเมื่อไหร่
等我伤养好以后，一定好好报答姑娘的救命之恩。
รับการตอบแทนคุณแม่นางอย่างแน่นอน
ผู้ชายทุกคนมีใครบ้างที่จะรักษาคำพูด
你们这种男人都没一个是好东西。
ตอนนี้พูดดีอยู่
现在说的好听，
แล้วพอหายดีแล้ว
等到伤养好了，
ก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างลืมที่เมื่อก่อนว่าเราเคยช่วยชีวิตเจ้าไว้
就把我们这种风尘中的苦命女子忘得一干二净。
我东方奕行事一向光明磊落，
ข้าตงฟางอี้เฉิดเผยตรงไปตรงมา
绝不是那种不知感恩图报的卑鄙小人，
ข้าไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักการบุญคุณคน และยังไม่มีจิตใจเหยียดหยามแม่นางตันตัน
更不会因为丹丹姑娘身陷风尘而有任何不敬之情。
ที่เป็นผู้หญิงในหอนางโลมแห่งนี้ด้วย
งั้นเจ้าจะตอบแทนข้ายังไง
那你要怎么报答我？
เอาไว้ข้าหายดีแล้ว
等我把伤养好，只要不违背正义之道，
ถ้าไม่ใช่เรื่องขัดต่อศีลธรรมข้ายินดี
一切听姑娘差遣。
ทำเพื่อแม่นางได้ทุกเมื่อ
哦，
งั้นเหรอ
那太好了。
ดีเลย ถ้างั้นต้องหาเงินจำนวนมากๆมาไถ่ตัวข้า
那么你给我一笔金银财宝，让我赎身，
แล้ว จากนั้นก็แต่งงานกับข้า
然后你还要娶我。
อ๋อ
啊，我
ข้าไม่ได้ไม่ได้
哦不行不行。
ทำไมไม่ได้ล่ะ
为什么不行？难道你家里已经有妻小了？
หรือว่าจะแต่งงานมีครอบครัวแล้วหรือว่าเจ้ากลัวต่อโลกอยากจะเป็นนักบวช
还是你看破了红尘，想出家当和尚？
อ๋อไม่ใช่ทางนั้นเลยอ่ะ
啊，都不是。
พูดไปพูดมาที่แท้เจ้าก็ดูถูกผู้หญิงที่อยู่ในหอนางลมอย่างพวกเรานั่นเอง
说了半天，你还不是看不起我们这种风尘中打滚的女人。
แม่ตาตา
丹丹姑娘，
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนดีมาก
我知道你是女中豪杰，我哪里会看不起你啊？
มีแต่คนคิดดูถูกเจ้าเพราะเรื่องความรักนี่แหละ
只是感情这事。
你都不用解释了，
พูดแล้วก็แค่ล้อเจ้าเล่น
我是逗你玩的。
ขอเพียงเจ้าจำเอาไว้เจ้าเป็นผู้หญิงของข้าก็พอแล้ว
只要你记得你欠我一份恩情就够了。
啊，我东方玉没齿难忘。啊！
ข้าจะไม่มีวันลืมเลย
อาเฟยเป็นอะไรไปหน้าบึ้งมาเชียว
阿飞，怎么了？吃火药了？
เปล่า
เปล่าแล้วหน้าบึ้งทำไมล่ะ
没事，你板着脸干嘛？
没有就是没有，
เปล่าก็คือเปล่า เอาเป็นว่าข้าเป็นแค่คนรับใช้ที่ไม่มีใครห่วงก็พอแล้ว
反正我不过是个没人疼没人爱的小下人。
จะเป็นอะไรอ่ะประสาทเส้นไหนเพี้ยนไปพูดจาเหมือนคนสังกะตาย
你怎么了？哪根筋不对了？怎么说话酸溜溜的？
คำพูดข้าก็เป็นแบบนี้แหละ
我说话就这样啊，你们两位就慢慢用饭吧，
เจ้าสองคนค่อยๆกินเถอะ ข้าไม่รบกวนละ
我就不打扰了。
阿飞，
อาเฟย
มีเรื่องอะไร
什么事啊？
ข้ารู้ว่าข้าไม่ควรรบกวนเจ้า
我知道一直在烦恼你，
แต่ข้ามีเรื่องสำคัญอยากจะให้เจ้าช่วย
不过最后有一个不情之请。
เออ
麻烦你跑一趟，
เจ้าช่วยไว้ที่ร้านขายน้ำชาเนินห้าลี้
去一趟五里坡茶社，把这块玉佩
เอาหยกชิ้นนี้มอบให้เจ้าแก่ที่นั่น
交给老板，
บอกเขาว่าข้าอยู่นี่
就说我在这里养伤。
เนินห้าลี้อย่างเร็วก็ต้องเดินทางทั้งวันทั้งคืนน่ะ
五里坡，脚程快也要赶上一天一夜。
ก็ไม่ไปหรอก
我不去。
อาเฟย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
好了好了，
ไปก็ได้
我去就是。
อาเฟยเขา
阿飞他。
ไม่ต้องสนใจเขาเขาชอบปั้นหน้าแบบนี้แหละ
他就是这副死德行。
นี่อาเฟยเจ้าหายหัวไปไหนของเจ้าฮะให้เห็นไหมเนี่ยทุกคนกำลังยุ่งยังมีลูกไปยกเหล้าที่ต้องมารับแขกอีกไปเร็ว
ว่าไง
ก็ตันตันใช้ข้าไปทำงานนะเซ
เจ้าไม่ต้องมาอ้างชื่อตันตันให้ข้าฟังเลยนะเรื่องของนางไว้ข้าค่อยพูดกับนางเจ้ารีบไปทำงานของเจ้าไปเจ้ารีบไปสิรีบไป เฮ้ย ช้าจริงๆรีบไปสิเจ้าเถิง ช้าจริงๆ
พอดีพอดีอยู่ได้แล้ว เร็วมากปล่อยมันหนีรอดไปได้ตามมาติดๆจู่ๆก็หายตัวไปได้ยังไงกันเนี่ยฮะ โอ้ย ทำอะไรนักหนา
ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้เขาบาดเจ็บขนาดนั้น เดี๋ยวเราค่อยๆตามหาเขาทุกซอกทุกมุมให้ทั่วคงหนีไปไม่ได้ไกลหรอกนะ ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ดีกว่ามา ดื่มเหล้าดีกว่านะอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้นะเสียอารมณ์มาดื่มเลย
เดื่ม
ดื่ม
มา เดื่ม
เราหมดแล้วเรามาหมดแล้วเรามาอีกแล้วเราหมดแล้วเรามา
มาแล้ว
แล้ว
แล้วก็
เสียอารมณ์
แล้วก็เอา
เจ้าบ้าทำแบบนี้หมายความว่ายังไงปล่อยข้านะ ปล่อยปล่อยอ่ะมีเงินแล้วใหญ่นักเหรอรังแกคนอื่นได้เหรอเนี่ยฮะเฮ้ยกล้าลงมืออยากตายหรือไงเนี่ยฮะ ลงมือจะทำไมอ่ะแน่จริงก็สู้กันสิเฮ้ยจะ เล่นงานข้าเหรอเนี่ยฮะได้สิ
หน่อย
เฮ้ย
ซ้อมดิซ้อม
เฮ้ย
ซ้อมเลย
ที่กองบันได
ดี
เฮ้ย
เป็นคนใหญ่
ตีแล้ว
พี่ดำอะไร ใครบอกหยุด อันนี้พี่ดำ ก่อน ขอถามหน่อยหยกชิ้นนี้จะได้มาจากที่ไหนเนี่ย
เจ้าพูดอะไรอ่ะ
หาพูดอะไรแหมไม่ได้มาแกล้งโง่นะถ้าอยากจะรู้ว่าหยกชิ้นนี้นะใครเป็นคนมอบให้เจ้าแหม
มันจะมาแกล้งโง่นี่พูดมาสิฮะ
นายท่านหยกชิ้นนี้ข้าบังเอิญเก็บได้ข้าไม่รู้ว่าในหอเอี้ยนจือนายท่านคนไหนทำตกไว้
เหลวไหล ไม่เชื่อเลยตรงฟางอี้นับได้ว่าเป็นคนฉลาดมีแล้วก็จะสับเพร่าทำของตกที่นี่จะโกหกใช่ไหม รีบพูดมา ฮะ
โอ้ย แม่เราช่วยข้าด้วยช่วยด้วย
แม่ช่วยเรียกแม่เล้าช่วย
นี่ใช่หรือเปล่าถ้าเกิดไม่พูดแล้วก็เขาจะพังหอนี่ซะเลย
หอเอี้ยนจือของข้าเหรอ โอ้ยนี่อาเฟยรีบพูดออกมาเร็ว
พูดแล้ว
หยกชิ้นนี้เจ้าได้มันมาจากที่ไหน
แม่เราข้าเก็บได้จริงๆนะถ้าเชื่อข้าสิ
พวกเราเขาได้หมดทุกห้องเลยไม่เชื่อจะหาเขาไม่พบมา
ไป
อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว
นี่พวกเราเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
说是要抓住阿飞，
เอาไปเอาไว้
说要找什么东方玉，
หาตรงฝั่งที่เอาไปก็ซ้อมจนน่วมเลย
阿飞被打得好惨啊！
คนในตัวคนในตัว
ลากมา
คน
แย่แล้วศัตรูเจ้าบุกมาถึงที่นี่แล้วรีบหนีเถอะ
ถ้าข้าหนีแล้วก็จะทำให้เจ้าเดือดร้อนข้าจะรับมือพวกมันเอง
กว่าที่จะหายนี่จะใช้เวลาอีกนานนะจะสู้พวกเขาได้ยังไงรีบหนีไปเร็วเข้า
你的伤势要复原还有一段时间，你怎么打得过他们？你快走吧。
เปิดประตู มาดิเปิดประตูดิมาแล้ว ฮะเฮ้ย
อ้าว อาเฟยทำไมถึงบาดเจ็บขนาดนี้หรือว่าไปร่วมกับนายท่านท่านนี้เข้า
你怎么伤成这个样子？是不是得罪这位大爷？
เอ๊ะ
นายท่านคะ
这位大爷，
ฮะ
อาเฟยบางครั้งวู่วามสักหน่อยขอให้เห็นแก่หน้าข้าปล่อยเขาไปเถอะนะคะ
阿飞莽撞不懂事，请看在我的薄面上放他一马吧。
นี่ นี่ได้ข่าวว่าเจ้าหมอนี่น่ะสนิทกับเจ้ามาก หากจะยอมบอกที่ซ่อนเจ้าของหยกชิ้นนี้ข้าก็จะไว้ชีวิตเขาสักมื้อหนึ่ง
นายท่าน
大爷，您说
ฮะ
อย่าล้อเล่นดีกว่า
笑了，
อ่ะ
แขกที่ไปไปมามาในหออิ่งจือของเรา
在我们燕子楼来来往往的客人何止
จ้ะ
มีนับไม่ถ้วน
千百，
เหรอ
您拿一块玉佩让我认人，
ถ้าถือหยกชิ้นนี้มาถามว่าของใคร
เนี่ย
ข้าจะรู้ได้ยังไงล่ะ
我哪里认得？
จริงด้วย
ฮะ
是啊，我说不知道，他就是不信。
ถ้าบอกไม่รู้พวกเขาไม่เชื่อข้าอย่าหาว่าข้าล่ะรู้แล้วไม่ยอม
เย้
知道人在哪里？
บอกเขานี่พี่ใหญ่เราหาจนทั่วแล้วไม่มีร่องรอยของตรงฟางอี้
就是那个东方玉的小子的踪影。
เหรอ
ในเมื่อหาไม่เจอ
既然别处没有，
แสดงว่าที่นี่น่าสงสัยที่สุดอย่างนั้นสิ
看样子就我这儿的嫌疑最大了。
เอาเฟยรินน้ำชาเร็วเข้าให้นายท่านทั้งสองค่อยๆค้นที่นี่ค้นตามสบาย
阿飞，快泡茶，让两位大爷在这儿慢慢的茶，细细的搜。
เอ้ย
พี่ใหญ่
งั้นพวกเราต้องคนละลังนะ คนเนี้ย ขอคนหน่อยนะ